ฉายานะคะนามฉายาที่พระอุปัชฌาย์ตั้งให้แก่ผู้ที่เข้ามาขอบรรพชาอุปสมบทในพระพุทธศาสนานะคะโดยถือหลักตามแบบโหราศาสตร์คือใช้อักษรแต่ละวรรคเป็นเกณฑ์นะคะอักษรแต่ละตัวประกอบด้วยบริวารอายุเดชศรีมูละอุสาหะมนตรีและกาลกิณีค่ะเกิดวันใดก็ให้ถือวันนั้นเป็นบริวารนะคะอย่างเช่นถ้าเป็นวันอาทิตย์นะคะตัวสระก็จะมีสระอาสระอิสระอีสระอุสระอูสระเอสระโอนะเป็นบริวารส่วนวรรคที่จะเป็นอายุก็จะมีกอไก่ขอไข่คอควายคอระฆังงองูวรรคที่เป็นเดชนะคะก็จะมีจอจานชอจิงชอช้างชอเชยอผู้หญิงวรรคที่เป็นสีก็จะมีดอชดาถอฐานทอนางมุนโททอผู้เฒ่านอเนนวรรคที่เป็นมูละนะคะก็จะเป็นตอเต่าทอถุงทอทหารทอธงนอหนูวรรคที่เป็นอุตสาหะนะคะก็จะเป็นปอปลาผอพึ่งพอพานพอสำเภามอม้าวรรคที่เป็นมนตรีนะคะก็จะมียอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนส่วนวรรคที่เป็นกาลกิณีก็คือสอเสือหอหีบลอจุฬาคือในสามตัวเนี้ยนะคะก็ไม่สามารถที่จะเอามาใส่เป็นชื่อได้นะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ส่วนคนที่เกิดวันจันทร์เอ้เขาบอกพยัคฆ์นามนะคะก็จะมีวรรคที่เป็นบริวารก็คือกอไก่ขอไข่คอควายคอระฆังงองูวรรคที่เป็นอายุนะคะก็จะมีจอจานชอชิงชอช้างชอชือยอผู้หญิงวรรคที่เป็นเดชก็จะมีอดอชดาถอฐานทอนางมุนโททอผู้เฒ่านอเนนวรรคที่เป็นสีก็ตอเต่าทอถุงทอทหารทอธงนอหนูวรรคที่เป็นมูลก็เป็นปอปลาพอพึ่งพอพานพอสำเภามอม้าวรรคที่เป็นอุตสาหะคือยอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนวรรคที่เป็นมนตรีก็เป็นสอเสือหอหีบลอจุฬาส่วนสระอะสระทั้งหมดเนี่ยนะคะเป็นกาลกิณีก็จะมี R E E U U A O เนี่ยนะคะพวกนี้ก็จะเป็นกาลกิณีสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ส่วนตัวค่ะส่วนคนที่เกิดวันอังคารนะคะอันนี้เขาบอกว่าจะเป็นสิงหนามนะคะมีวรรคที่เป็นบริวารนะคะชื่อเนี่ยถ้าเราใช้ชื่อจอจานชอชิงชอช้างชอเชยอผู้หญิงเนี่ยนะอักษรเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นบริวารอักขระที่เป็นอายุนะคะก็จะมีดอชดาถอฐานทอนางมุนโททอผู้เฒ่านอเนนอักขระที่เป็นเดชนะคะตอเต่าทอถุงทอทหารทอธงนอหนูที่เป็นสีนะคะก็จะมีปอปลาผอพึ่งพอพานพอสำเภามอม้าส่วนที่เป็นมูละก็จะเป็นยอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวที่เป็นอุตสาหะก็จะเป็นสอเสือหอหีบลอจุลาค่ะส่วนที่เป็นมนตรีคืออสระทั้งหมดเป็นมนตรีนะคะแต่ถ้าเป็นอักขระอักษรที่เป็นกาลกิณีนะคะห้ามมีอยู่ในชื่อคือกอไก่ขอไข่คอควายคอระฆังงองูไปคนที่เกิดวันพุธนะคะก็จะเป็นโสนนามนะคะคือคนที่เกิดกลางวันตั้งแต่เวลาหกนาฬิกาถึงสิบแปดนาฬิกานะคะก็จะมีอักขระอดอชดาถอฐานทอนางมุนโททอผู้เฒ่านอเนนเป็นบริวารส่วนที่เป็นอายุนะคะก็จะมี ตอเต่าถอถุงทอทหารทอธงนอหนูนะคะที่เป็นเดชก็จะเป็นปอปลาผอพึ่งอ่าพอพานพอสำเภามอม้าที่เป็นสีก็มียอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนส่วนที่เป็นมูลก็คือสอเสือหอหีบลอจุลานะคะเป็นมนตรีก็จะมีสระนะคะจะเป็นมนตรีส่วนกาลกิณีก็จะมีจอจานชอชิงชอช้างชอเชยอผู้หญิงค่ะคนที่เกิดวันพุธอ่าราหูนะคะโคชนามคือคนที่เกิดกลางคืนตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะวันพุธกลางคืนนะคะวรรคที่เป็นบริวารคือยอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนที่เป็นอายุคือสอเสือหอหีบลอจุลาที่เป็นเดชค่ะก็จะเป็นสระทั้งหมดส่วนที่เป็นสีก็จะมีกอไก่ขอไข่คอควายคอระฆังงองูที่เป็นมูลละก็จะเป็นจอจานชอชิงชอช้างชอเชยอผู้หญิงที่เป็นอุตสาหะก็จะเป็นดอยชดาถอฐานทอพุเท่าอ่าทอนางมุนโทนอเนนนะคะส่วนส่วนที่เป็นมนตรีนะคะก็จะเป็นตอเต่าทอถุงทอทหารทอธงนอหนูที่เป็นการกินีก็จะมีปอปลาผอพึ่งพอพานพอสำเภามอม้าคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะเป็นมุสิกนามนะคะตัวที่เป็นบริวารคือปอปลาผอพึ่งพอพานพอสำเภามอม้าส่วนตัวที่เป็นอายุคือยอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนส่วนที่เป็นเดชนะคะก็จะมีสอเสือหอหีบลอจุลาที่เป็นสีนะคะก็จะเป็นสระทั้งหมดนะคะส่วนที่เป็นมูลคือกอไก่ขอไข่คอควายคอระฆังงองูส่วนที่เป็นอุตสาหะนะคะก็จะเป็นจอจานชอชิงชอเชอชอชอช้างยอผู้หญิงส่วนที่เป็นมนตรีนะคะก็จะเป็นดอชดาถอฐานทอนางมุนทูทอผู้เฒ่านอเนนนะคะตัวที่เป็นการกินีห้ามมีในชื่อเด็ดขาดนะคะก็จะเป็นต่อเต่าทอถุงทอทหารทอธงแล้วก็นอหนูนะคะส่วนวันศุกร์เขาบอกว่าเป็นอาชนามนะคะก็จะมีวรรคที่เป็นบริวารคือสอเสือหอหีบลอจุลาส่วนที่เป็นอายุคือสระทั้งหมดค่ะส่วนที่เป็นเดชก็คือกอไก่ขอไข่คอควายคอระฆังงองูเป็นสีมีจอจานชอชิงชอช้างชอเชยอผู้หญิงเป็นมูลก็จะมีดอยชดาถอฐานทอนางมุนทูทอผู้เฒ่านอเนนเป็นอุตสาหะก็จะมีตอเต่าทอถุงทอทหารทอธงนอหนูส่วนที่เป็นมนตรีก็ปอปลาผอพึ่งพอพานพอสำเภามอม้าอักขระที่เป็นการกินีทั้งหมดนะคะที่ไม่สามารถเอามา ใส่ในชื่อได้นะคะก็จะเป็นยอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนในนี้สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะส่วนคนที่เกิดวันเสาร์เขาบอกนาคนามนะคะตัวที่เป็นบริวารคือตอเต่าทอถุงทอทหารทอธงนอหนูเป็นอายุคือปอปลาผอพึ่งพอพานพอสำเภามอม้าเป็นเดชมียอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนส่วนที่เป็นสีคือสอเสือหอหีบลอจุลาส่วนที่เป็นมูลคือสระทั้งหมดส่วนที่เป็นอุตสาหะคือกอไก่ขอไข่คอควายคอระฆังงองูส่วนที่เป็นมนตรีคือจอจานชอชิงชอช้างชอเชยอผู้หญิงอ๋อส่วนที่เป็นการกินีคือมีดอยชดาถอฐานทอนางมุนทูทอผู้เฒ่านอเนนนะคะซึ่ง ตามความนิยมนั้นนะคะจะเลือกอักษรในวรรคบริวารตั้งเป็นนามฉายาอย่างเช่นเกิดวันศุกร์สอเสืออยู่ในวรรคบริวารจึงตั้งนามฉายาว่าสมมัทโตหรือเหมโกตัวอักษรดังกล่าวนั้นนะคะเป็นอักษรที่ใช้ในภาษาบาลีซึ่งมีเพียงสามสิบสามตัวต่างกับการตั้งชื่อบุคคลธรรมดาทั่วๆไปนะคะที่จะมีอักษรสอศาลาสอฤาษีหรืออักษรตัวอื่นๆนะคะแต่ถ้าหากว่าตั้งตามแบบโหราศาสตร์ก็ต้องตั้งตามตำราที่กล่าวมานะคะ เฉลิมพระชนมพรรษาค่ะเรียกวันพระราชสมภพตามแบบสุริยคติคือนับวันเดือนปีตามแบบสากลเช่นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะมีพระราชสมภพวันที่สิบแปดตุลาคมพุทธศักราชสองพันสามร้อยสี่สิบเจ็ดถ้าเป็นจันทรคติเนี่ยจะตรงกับวันพฤหัสบดีเดือนสิบเอ็ดขึ้นสิบสี่ค่ำปีชวดจุลศักราชหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบหกนะคะในรัชกาลนี้นะคะการเฉลิมพระชนมพรรษามีชื่อปรากฏเป็นสองอย่างคือฉลองอย่างหนึ่งกับเฉลิมอีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่าฉลองนั้นคือฉลองพระพุทธรูปประจำพระชนมพรรษาที่มีขึ้นในรัชกาลที่สามครั้นถึงในรัชกาลที่สี่นะคะก็ทรงยกการฉลองพระพุทธรูปประจำพรรษาเนี่ยมาทำในเดือนสิบเอ็ดจัดพิธีในท้องพระโรงตามแบบธรรมเนียมที่เคยทำมาแต่เกาะแต่โบราณแล้วก็เนื่องจากพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงคำนวณวันที่ตามแบบสุริยคติได้จึงทำการเฉลิมพระชนมพรรษาตามแบบสุริยคติอีกอย่างหนึ่งรัชกาลที่ห้าค่ะทรงพระราชนิพนธ์ไว้ตอนหนึ่งว่าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงได้ทรงทำการเฉลิมพระชนมพรรษาเป็นการข้างในฉลองพระชนมพรรษาเป็นการข้างหน้าเรียกว่าฉลองพระชนมพรรษาเพราะฉลองพระพุทธรูปพระชนมพรรษาการฉลองพระชนมพรรษาแต่ก่อนค่ะทำที่พระที่นั่งอนันตสมาคมพระพุทธรูปพระชนมพรรษาปีเก่าๆตั้งบนพระที่นั่งเศวตฉัตรแต่องค์ที่หล่อใหม่นั้นตั้งบนพานทองสองชั้นและตั้งบนโต๊ะจีนตั้งเทียนบูชาเท่าองค์พระพุทธรูปใช้เทียนเล่มละสองสลึงติดเชิงเทียนแก้วธูปเนี่ยใช้ธูปกระแจะพระสงฆ์ใช้เท่าพระพุทธรูปสวดมนต์เย็นฉันเช้าแล้วถวายเทศนามงคลวิเศษเวลาค่ำกันหนึ่งมีดอกไม้เพลิงด้วยกันทั้งสองคืนการฉลองพระชนมพรรษานั้นเป็นการแทนมหาชาติที่เคยมีมาแต่ก่อนคือก่อนหน้านี้อาจจะมีการเทศมหาชาตินะคะแต่ว่าใน รัชกาลที่สี่ก็เปลี่ยนนะคะจากการเทศมหาชาติก็มาเป็นการฉลองพระชนมพรรษานะคะโฉลกค่ะหมายถึงสิ่งที่ทำให้เกิดโชคทำให้ชีวิตและการงานดีขึ้นเช่นมีชื่อถูกโฉลกคือชื่อที่ตั้งแล้วก็ทำให้ชีวิตเนี่ยดีขึ้นการงานเจริญรุ่งเรืองดีกว่าเก่าของใช้บางอย่างค่ะมีโฉลกกำหนดไว้เช่นนักเลงในชนบทเนี่ย สมัยโบราณนิยมใช้ไม้ตะพดเป็นอาวุธ ไม้ตะพดประจำตัวจะต้องมีความสั้นยาวเนี่ยตามโฉลก ไม้ตะพดมีลักษณะคล้ายไผ่แต่ลำต้นมีขนาดเล็กและตัน เรียกกันว่าไม้เลี้ยง ตามข้อก็จะเห็นปุ่มเล็กๆคล้ายตาจึงเรียกกันว่าไม้ตาพดหรือตะพดการนับโฉลกเขานับตามข้อไม้ตะพดก็มีนะคะโฉลกที่นิยมใช้วัดไม้ตะพดมีหลายบทเท่าที่สอบถามจากนักเลงอยุธยานะคะ ก็จะมีอยู่สี่บทลองฟังกันดูนะคะ บทที่หนึ่งนะตะพดดีตีหัวควายตะพดร้ายตีหัวคน บทที่สองนะคะคุกตารางขุนนางพระยา บทที่สามมึงตีกูกูตีมึงแล้วก็อันสุดท้ายนะคะเสือเวตะเข้วายักแยกเขี้ยวเขียวฟันโฉลกดังกล่าวนี้ให้นับตามข้อเช่นข้อแรกว่ามึงตีกูข้อที่สองว่ากูตีมึงสลับกันไปพอใจที่ตรงไหนก็ตัดเอาเพียงนั้นแต่อย่าไปเอาข้อมึงตีกูเข้าก็แล้วกันนะคะอีกอย่างหนึ่งค่ะนับโฉลกตามกำมือโฉลกที่ใช้นับเนี่ยค่อนข้างยาวคล้ายจะเป็นโฉลกวัดไม้ถือขุนนางมากกว่านักเลงตามโฉลกกว่านะคะแบนแปะแชเชือนหลังขี้คลานทำของลงคลองวัวหายกระต่ายเล่นสงขี่หงใช้ค่าขี่ม้ารอบเมืองทองเหลืองเต็มไถ่กอดไหลนางนอนพังพรกินขี้แทนที่เจ้าพระยาคำนับโฉลกดังกล่าวนี้นะคะก็ได้บันทึกไว้เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ที่คนในชนบทยังถือไม้ตะพดกันอยู่ต่อมาค่ะไม้ตะพดเนี่ยหายากและคนเลิกใช้ไม้ตะพดคำนับโฉลกก็หมดไปด้วยน่าเสียดายนะคะมีอยู่ช่วงที่อะไรนะมีลูกผู้ชายไม้ตะพดใช่ไหมคะ ละครไทยโด่งดังเนี่ยตอนนั้นไปไหนมาไหนเนี่ยก็เรียกว่าวัยรุ่นฟันน้ำนมนะคะก็นิยมไม้ตะพดกันอะไรกันนะคะก็จะเล่นไม้ตะพดกันนะคะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผู้จัดด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการสร้างสรรค์